เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมหรือซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic Dimension ปี 01 เครื่องเกียร์ดีครับ สีก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้าง แต่โดยรวมแล้วก็ยังโอเคยังสวย เครื่อง 1.7 นะครับ เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนๆ เครื่อง VTEC ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆเลยครับ ไม่มีรอยชนหนัก ภายในเบาะหนังกระจกไฟฟ้าสี่บาน มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย เบาะอาจจะมีตำหนิกันบ้างนะครับ บอดี้หน้าหลังเดิมๆ ไม่มีชนหนัก เล่มเอกสารครบกับราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นนะครับ 39,000 บาทเล่มครบครับ โอ้ คุ้มๆครับ ราคาย่อมเยา ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยราคาถูกเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ คันนี้อยู่กระทุ่มแบนนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ ไปดูทดลองขับกันก่อน ภายในก็ยังโอเคครับ มีเบาะที่เป็นตำหนิครับ นอกนั้นสมบูรณ์ แผงคอนโซลสะอาด ไม่แตกหักไม่ชำรุด กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน ภาษี68 เล่มครบ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ